สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 30 มกราคม 2565 เวลา 14:55 นาทีนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินจะเข้าจากปากทางเข้าไปบ้านสปันแล้วนะคะ เราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราไปชมกันนะคะ
ดูของไปที่
ดูไปเรื่อยๆนะคะ จะได้เห็นบรรยากาศข้างทางนะคะว่าประมาณไหน กระตุ้นต่อมอยากเที่ยวของ FC มั่งหรือเปล่านะคะ
ป้ายข้างเออ ป้ายดู
เออก็จะจ้ากะ พยายามเต็กอันนี้ ซูมให้ดูนะคะ มาสปันนะมีข้าวขาหมูนะคะตรงนี้นะคะร้านข้าวขาหมูเราไปดูกันข้างหน้านะคะ นี่นะคะห้องพักข้างทางเขากำลังก่อสร้างกันนะคะ ก็จะมีโปรโมทสินค้านะคะ
ดูห้องพัก
อันนี้ก็คือห้องพักนะคะ เอ้ยมันถ่ายยากจะอีต้องถ่ายจะอี เออนี่ต้องแบบนี้ จะมีบัวชัวอาหาร restaurant จินก็อ่านไปเรื่อยนะคะ เห็นเขาเขียนติดป้ายนะคะ restaurant อันนั้นก็เป็นมุมพักผ่อนเขานะคะนั่นนะคะ เป็นหลังๆนะคะ
ไผ่ยักษ์
ซุ้มไผ่ยักษ์นะคะ นักท่องเที่ยวเขาก็ชอบมาเที่ยวนะคะ ถามว่ามาเที่ยวอะไรเขาก็ประมาณมา หาปลาหาอะไรนะคะยายจินให้ดูนะคะ ห้องพักนะคะ เอออายเนาะ มันเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขานะคะ ยายจินอันนี้ก็เป็นห้องพักเดี๋ยวก่อนไหมห้องพักนะคะ ห้องพักริมทางนะคะ จะเป็นห้องพักทั้งนั้นนะคะ เขาเรียกเหมือนโฮมสเตย์นะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ นี่คือห้องพักนะคะ ภาพมันก็จะ เคลื่อนไหวหน่อยเพราะว่า ถนนมันก็จะตะคุกตะขักนะคะ เนี่ยรถนักท่องเที่ยวกันนะคะเขามาเที่ยวกันนะคะสองข้างทางนะคะ นะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะคะตอนนี้
ดูสะพานนู้นเหรอ
อันนี้กระโจมนะคะนี่กระโจม จะ บัตันชับภาพ หมุนไปหมุนมามีรถเคอรี่มานะคะสองถึง
เนี่ยนี่น้ำตกสะพาน
มาให้ละไม่เดี๋ยว อันนี้ก็ประมาณคร่าวๆนะคะการเดินทางนะจะได้ ตัดสินใจว่าจะมาเที่ยวดีหรือไม่นะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ
ชมวิว
โอ้ยเจ๊กับเจ้าสักเตือ เดี๋ยวยายจินจะให้ดูนะคะ เราต้องจอดรถถ่ายนะไพศาล ไม่งั้นมันไม่ได้ภาพนะคะ
ดูสองข้างทาง
จอดเลยจอดเลย เดี๋ยวยายจินต้องลงรถซะแล้วนะคะ ไม่งั้นไม่ได้ภาพนะคะ นี่นะประมาณนี้นะคะ จะมีห้องพักนะคะ บ้านเขาจะอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวยายจินจะให้ดูนะคะ เป็นซุ้มเป็นกระโจมนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่เป็นห้องพักเป็นที่พักเขาทั้งนั้นนะคะ นักท่องเที่ยวเขาก็นิยมนะคะ จะมีห้องพักอยู่ประมาณโน้นนะคะ เดี๋ยวจะจิน จะดึงภาพให้ดูนะคะเนี่ยบ้านเขาจะอยู่ข้างบนนะคะ บนเขานะคะ นี่นะคะ อยู่นี่บนเขานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะมีที่พักนะคะ ประมาณนี้นะคะ บ้านสปันนะคะ จะเห็นบ้านใช่ไหมคะ อยู่ข้างบนใช่ไหมคะยายจินเดินไปด้วยนะคะ นะคะ เนี่ยจะเป็นห้องพักอยู่บนเขานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยายจินจะดึงให้ดูนะคะ ภาพประมาณนี้นะคะ ตรงโน้นนะคะ มีห้องพักนะคะ ห้องพักนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายจินก็ขออำลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมคลิปข้างหน้ากันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ